อะไร40
เป็นไทย
กำไร
ลงไปแล้ว10 บาท
พี่ครับมากี่ท่านครับ
เล่นไปสามรอบ
พี่รอ
ยังนั่งนี่
มึงไอ้เนี่ยได้50
อ๋อวันนั้นครับไปแล้วนี่
คืน5 บาทศูนย์
แล้วของมึงเล่นรอบสองเสีย
สองท่านใช่ไหมครับ พี่ครับรอผม
งงน้องงง
นั่งรอ
แยกกันนี่มาด้วยกันหมดเลยนะ
มาด้วยกันใช่ไหมครับ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันครับมาพี่แบ่งเป็นกลุ่มที่มากี่คนครับทั้งหมด
โอ้โห
19ค่ะ
19
ไม่ใช่ค่ะเท่านี้แล้วกลุ่มที่เหลือเข้าไปแล้วค่ะ
โอเคครับโอเค
เหลือแค่นี้แหละ
อันนี้ก็สองอันโดนแบก
แบ่งเป็นชุดนะครับ
นี่เดี๋ยวเขาให้แบ่งกันผู้ใหญ่กับเด็กดูแลกันเองนะเขาตัวไปแยกใครจะดูแล แบ่งเด็กกับเด็ก
นาดาฮะใส่หน้ากาก
หัวหน้าเด็กหน้ากากไม่ไงหน้ากาก
หน้ากากใส่นาดาจ้ะ
มีเปล่าใส่หน้ากากเลยเตรียมพร้อมลูกเตรียมพร้อมไว้ก่อน
แมทใส่หน้ากาก
เตรียมพร้อมไว้เออเตรียมพร้อมไว้ก่อนลูกเก่งมาก
ทำไมหน้ากากแมทหวานแหววยังมา
บ้า
หน้ากากแมทหวานแหววเกินแล้ว
อย่าเซลเซลแล้วไม่ใส่
เป็นไงล่ะอย่าแซวได้ยินไหมอย่าแซวแซวเราไม่ใส่
ถอนคำพูดนะใส่หน้ากากก่อนด่วน
ต้องบอกว่าหน้ากากแมนมากสุดยอด
ไอรอนแมน
ใส่แล้วหล่อมาก
ป้องกันโรคอะไรเนี่ย เราใส่หน้ากากป้องกันโรคอะไรโควิดโอ้ย
เบาหวานลูก
เฮ้ย
เบาหวาน
เบาหวานอยู่ข้างในเบาหวานอยู่ในร้าน
ใส่หน้ากากป้องกันเบาหวานได้จริงๆเพราะมึงกินอะไรไม่ได้
อ้าวห้ามถอดเลยอ้าวแม่อ้าวแม่
เฮ้ย
พ่อแม่ก็อยู่นี่เอง
แต่เขาไม่ให้เขาไปถ่ายข้างในใช่ไหม
ป้าเพราะว่าทำไม
มันมีเต็นท์ไง
แมวมีลูกแล้ว
แต่เขาก็ให้เป็นนี่ไง
มีลูกแล้ว
ไม่ให้หนาแน่น
ถามนาดาดิ
ไอ้ตัวนั้นมันไปถ่ายรูปได้ไหมครับ
อะไรดีกว่ากัน
รอคิวจ้ารอคิวเรา
ต้องซื้อแต่ถึงจะวนได้ใช่ไหม ข้างในมันเข้าไปลึกไหม
นอนแม่นอนป้าแมวไหน
ข้างหลังมันมีที่ถ่ายรูปมีเก้าอี้นั่งด้วยครับ
ถ่ายวีดีโอได้ไหม
ได้หมดครับ
อ๋อครับ
แต่ต้องอุดหนุนทางร้านครับก่อน
ได้
ผมขอบคุณครับ
นี้เลยเหรอ
ไม่เป็นรอบเป็นรอบ
เดี๋ยวมัน
อ๋อเพราะว่าจำกัดจำนวนคน
กาแฟแก้วเท่าไหร่อ่ะ ประมาณรู้ไหมเขารู้ไหม
ประมาณ
80อ๋อ ไม่เคยมานี่เขาเปิดนานนะครับ
พี่เดินอย่างนี้เดินได้ป่ะถ้าพี่เดินสวนอย่างนี้เฉยๆไม่ได้เข้าไปในนี้ได้ไหม
ยังครับ
ต้องซื้อของก่อนพี่
ไม่ได้ครับ
อ๋อเดินก็ไม่ได้โอ้โหจริงจังมาก
ต้องซื้อของก่อนพี่
ประตูหน้าแล้วออกประตูหลังครับ ได้ครับพี่นั่งรอครับ
ครับ
อ๋อคือไอเดินในสวนก็ไม่ได้
ยังครับ
ต้องกินกาแฟสักแก้วก่อน
เพราะว่าเจ้าของร้านเขาชง
ใช่ใช่
พี่ถ่ายรูปแล้วกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่บางคนมาถ่ายรูปอย่างเดียวบางคนมาถ่ายรูปอย่างเดียว
อ๋อคนทำอย่างนี้ก็มีเหรอ
ไม่ออกนะครับ
คนทำอย่างนี้ก็มีเหรอ
มีครับพี่เยอะเลยครับ
ที่มาตอนหนูให้
อ๋อมาเพื่อจะถ่ายรูปเดี๋ยวว่าตาย
ผมครับผมครับ
เข้าได้เลย
หมดเลยนะคะ
เรานอนด้วยกัน
อยู่ไหมครับพี่เจ้าของ
9 คนใช่ไหม
พี่เขาให้เขาแล้ว19 คนให้เข้าไปเถอะ เขาบอกว่าคนในร้านนะคะ เราปลอดภัยแต่คนในร้าน
สาวไหมเอาวิวไหมถ่ายไหม
ใช่
ถ่ายก่อนที่
เอาเด็กเข้าไปด้วยเนี่ย เนี่ยยืนตรงเนี้ยป้ายไลฟ์กับเมาเทนเนี่ย
สวย
แมวถ่ายรูปกันไหมแมวมิ้ม
เขาต้องไปนั่งในไหม
พี่ไม่โตขนาดนั้นพี่นั้นมาเข้าซีนแล้ว
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละเอาไป
ลองจ้องก่อนลองจ้องก่อน
เดินออกมาแล้วขอบขาวเนี่ย
มันไปเปลี่ยนเสื้อสีดำเนี่ย
ใช่
จะได้เข้าดีไม่ได้นี่เราเข้าได้แล้วก็ได้
หนูนี่ไงกูอะไรมึง
เอ้ย
ยืนยืน
จ้าง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเราถ่ายเสร็จแล้วหนึ่ง
มาถ่ายแม่อ่ะ
พอแล้ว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 
ใช่ ลูกมันถ่ายไงนี่ไงมาขโมยซีนแล้ว
อ๋อนี่ไม่เห็นเป็นบ้านเห็นต้นไม้อ่ะ
ไม่ถ้าจะเอาให้สวยต้องเห็นแค่ต้นไม้ เอาแค่ต้นไม้แล้วเอาคนออกมาใกล้ๆ
เอา
คนมาใกล้
ไปก่อน
เดี๋ยวก่อนจัดหลบจัดหลบ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
ต้องเข้ามาใกล้หน่อยคนต้องเข้ามาใกล้
เอาธรรมดาก่อนเอาธรรมดารูปนึงก่อนเอาสวยๆรูปนึงก่อน
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยเข้ามาข้างใน
พอแล้ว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 เดี๋ยวใช้กล้องไปพอแล้วพอแล้ว
อ๋อกล้องมัน
ไหนพี่
เอาแล้วนะ1 2 3แล้วเอากระโดดไหมกระโดดไหมอยากกระโดดเหรอ นับ
กลางขาไง
กระโดดถีบไปเลย
เอาไงเอาซ้อม
เหมือนเมื่อกี้เขาโดดถีบกันกระเด็นเลย
เอาลูกไหนขอจะดูก่อนเหรอ
ดูก่อนเมื่อกี้กระโดดถีบกระเด็นเลยสองคนน่ะแฟนกันน่ะ ผมเมีย
จะดูแซดเหรอ เอาไหมอ่ะงั้นพี่เสนอสองคนจับมืออย่างนี้อ่ะมดดูนะสมมติพี่จับมือพี่หน่อย
มันไม่ค่อยถ่ายรูป
ไม่ใช่แล้วมดก็กระโดดอย่างนี้ ขานี้ต้องสูงค่ะอีกขานึงนะพี่หน่องก็กระโดดใช่ไหมถ้าหน่องโดดไหวก็โดด
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะท่า <laughs> โอ้ท่าอย่างสวยเลยอ่ะ <laughs> โอ้ท่าอย่างสวยเลยครับ นี่ได้ไหมได้ไหมนี่แหละพูดเลยอะได้เลย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
แม่ดูผม
ไหนอ่ะไหนอ่ะ โอ้โหเป็นธรรมชาติ
แล้วเรือ
นี้สุดยอดเลยว่ะ
ดูอันนี้
ไหนเนี่ย
ไหน โอ้ยนี่ถ่ายรัวๆเลยเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้นี่ช่างมืออาชีพเลยเนี่ย ช่างบ้ามืออาชีพเลยเนี่ย
ผมสั้นไปเห็นละก็เห็นลูกอย่างนี้
เดี๋ยวทุกคนทำงานบ้างเหรอมดเขาอยากให้ถ่ายแบบนี้ครับ เขาอยากให้ถ่ายแบบนี้อยากให้กระโดดกันอย่างนี้
โคตรเก่งอ่ะนี่จะไม่ทำยังไงอ่ะ ใช่แล้วท่ามันแรงมาก
อ้าวพร้อมพร้อมเพิ่งเร็วเพิ่งทำเยอะหน่อยเร็วเร็ว ระนาบนี้ระนาบนี้ระนาบหญ้าเนี่ยหญ้าว่าระนาบเนี้ยระนาบไอ้ หญ้าสองประเภทเนี่ย
ถ่ายรูปหมูเหรอ
ใครโดดไหวโดด ใครโดดไม่ไหวไม่ต้องโดด
เราต้องออกแบบหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กล้องเขาปรับแสงเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยหรอก
กล้องปรับแสงแล้วไม่ต้องห่วง
สีดำแดด
ไม่ว่าง สวยเปิ้ลรู้งานเปิ้ลรู้งานมาเติมตรงนี้พอดีเลย แม่มึงจะเอียงตัวหน่อยได้นะกว้างมากเลย เอียงตัวหน่อยได้ดูกว้างมากเลยตอนนี้
เอียงบีบเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาหน่อย
นี่โทรศัพท์มึงป่ะ
เอาน้องเหมียวออกไปข้างหน้า
ดูลูกด้วยแม่ดูลูก
มานี่เร็วเอาลูกมานี่ ลูกมานั่งนี่กับแม่หรอกมา
1 2 3
โอ้สวยมากสวยมาก
จะกระโดดเปล่า
กระโดดยังไงอะเนี่ย
กระจายตัวให้อยู่ใน
เอาขนาดนั้นเลยเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
ขอใหม่ขอรูปนี้
ได้
เปล่าไม่มีอะไรแน่เลย
เห็นพี่ข้างหลังเห็นไหมอะเห็นพี่หน่องไหมอะ หมีมันบังคนอื่นเธออย่าไปแกล้งแกงแขน เออมันบังไอ้นี่เขา
โอ้ปาริโอรูปนั้น รูปที่พุงปิ้นออกมาซ่อมได้ซ่อม
เอาจะกระโดดเปล่า
กระโดดมันต้องมีพื้นที่
พื้นที่ได้ถึงเราเลย ได้อีกได้ถึงนั่นเลย
อะไรได้พื้นที่
แซดก็ได้อีกแซดออกได้อีกครับแซดออกได้อีก
กระโดดแบบไม่อ้ามือ
แซดออกได้อีกแซด
มันบังคนอื่นไงพี่มิวเข้าใจเปล่า คือได้แค่ตรงนี้ได้ข้างๆอย่างเงี้ย
มันต้องกด
แซดเข้ามาอีกหน่อยครับแซดเข้ามาอีกหน่อยได้ละประมาณนี้
มันจะหมดเหรอ
ไลฟ์ช็อตอันนี้กดได้
ผมถ่ายวิดีโอ อย่างเงี้ย
ได้ป่าวะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยลูกกูเนี่ยตามติด
พร้อมยังเดี๋ยวจะกดรัวๆรัวๆเลยนะ มันต้องได้บ้างแล้ววะ ใครนับคนนึงใครนับยิบนับแล้วกันยิบ
ไม่เท่ากันเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าช่างต้องกดรัวเลย
ยังไม่ได้โดดเลย
เอาจริงว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
คอยฟังคนนี้คอยฟังคนนี้คอยฟังคนนี้เอาคนนี้นับนะคนนี้นับทุกคนฟังคนนี้นะ
จับด้วยได้ไหม จับนี่จับมือจับมือ
แซดเข้ามาหน่อยไกลไปนิดนึงฮะ
เดี๋
ยวอย่าเพิ่ง กล้องยังไม่พร้อมเลย
เอาน้ำเหนียวไปยืนสิลูก
ให้ตากล้องนับให้ตากล้องนับ
อ้าว1 2 3
เอาไม่ได้ถ่ายไม่ได้กระโดดเลย มัววุ่นวายกับลูกคนอื่น
เอาจริงป่ะ
บอกอย่าอ้ามือ อย่าอ้ามือ
นี่มันมีหลายลูกพี่นะหลายลูก ไม่รถ
มือต้องไม่อ้ามือเพราะมันบังหน้าทุกคนเลย
แม่งฟ้าคนเดียวไอ้เสื้อแดงนี่ก็ยังไม่ทำอะไรเลย
เอาซ่อมซ่อมซ่อม อ้ามือ บอกแล้วเพราะว่ามันบังคนอื่น
แม่อันนี้เป็น one shot มันถ่ายไม่ได้อะมันต้องถ่ายแบบหลายๆช็อตอะ
ต้องให้อ้ามือโดดเฉย
เพราะมัน one shot คือได้ที่แป๊กเดียวเลยไง
ๆโดดเฉยๆว่างั้นเถอะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะมายืนหน้ากระดาน เราต้องวางแนวไว้หน้ากระดาน
เราอายุประมาณ20กว่าเราโดดได้โดดได้โดดโดดไป
เอา หน้ากระดานดีกว่าหน้ากระดาน
โดดได้โดดไป เดี๋ยวพี่ขอกระดานเอายึดตัวนี้ได้ไหมครับ
แล้วไอ้นุ๊กโดดปะเนี่ย
ปล่อยไปเถอะไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันบอกมันโดดไม่ไหว
โดดไม่ไหวโดดเจ็บเจ็บนุกโดด
ต้องนับก่อน
นุกโดดแล้วเจ็บ
นุ๊กเจ็บเข่า
อ้าวพร้อม1 2 3
บังว่ะ
กดไปประมาณ3ทีมต้องได้ทั้งโลกแล้ววะ
บังว่ะ อะไรอะไรกระเด็นน่ะอันนี้
อะไรวะอะไรวะ
เสื้อ หน้ากากกระเด็น
แต่ลูกเนี้ยลงมาแล้ว
มันลงมาแล้วทุกคนไง
เอาเอ็มเอาได้ไหม
ได้ เอามา
แบบว่าเดี๋ยวเพิ่งจะพัฒนา
แล้วกรอบเอาไว้หลัง
นี่ไงนี่ถอดมาแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วบอกช่างกล้องเริ่มร้อนแล้วพร้อมยัง มาเอามดไปนู่นแล้ว
หมดไม่โดดเอาคนที่เหลือมา ต่อไปจะคนจะน้อยลงเรื่อย
เริ่มน้อยลงเรื่อย
ๆมาเอาคนที่เหลือนี่มาคนที่เหลือใครจะเป็น survivor นี่เอาตรงนี้หญ้าเนี่ย ขอบหญ้าเนี่ย
เฮ้ยแล้วเหลือสาม
เออ ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว แมวอ่ะ ทางหัวแม่ง
ๆเดี๋ยวต้าต้องเอาต้าถ่ายก่อนต้าถ่ายก่อน
โดดแค่เบาๆแค่โดดดึงๆก็พอ
มันไวมาก
วายสุดๆเลยนะ
ไวสุดๆเลย
ติดนี่แน่เลยว่า
เข้าหมด
ติดไอ้นี่ก็ติดกล้องนี่ก็ติด
ติดหมดอ่ะ
อ้าว
วายวาย
วายวาย
Are you ready? หนึ่ง
ไม่ติดนะ
สาม
โอ้โห นี่ไงได้ลงมาแล้วเหรอ
แต่คนที่แบบเอาจริงนะเว้ยเปิ้ลแม่งโดดท่าเดิมทุกครั้ง เปิ้ลโดด
ท่าอะไรวะ
ไม่เขาจะเริ่มด้วยอย่างนี้เขาจะขึ้นอย่างนี้เสร็จเขาก็จะลงมาเป็นท่านี้
ถูกกระโดดอย่างสูง
ของเปิ้ลท่าเดิมทุกลูกเลย
ได้แค่นี้แหละผมไวไวเราก็ได้แค่นี้แหละ
อะไรนะพี่ชายได้มา ดูเดี๋ยวกดผิด โฟโต้
ตรงนี้พายเรือด้วยสุดยอดเลยอ่ะ มีพายเรือด้วยเพื่อนดูดิ เนี่ย เฮ้ยแมวไปพาย
แป๊บนึงนะแมวจับแสงให้แมวก่อน
เขามีเรือชูชีพผมมีคนตกน้ำ
ไม่ผมอ๋อเหรอนึกว่าเขาให้ไปพายไปข้างนอกตกใจหมด
หอมอยู่นะ
หอมอยู่แปลว่า